สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เจอครูตองอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นอย่างไรบ้างอยู่บ้านสนุกไหมคะเหงาไหม อ่าไม่ต้องเหงาแล้วนะคะวันนี้ครูตองมีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังพร้อมหรือยังคะ บางคนยังไม่พร้อมถ้ายังไม่พร้อมเรียกสมาธิกันก่อนเอามือจับผม จับหู จับจมูก เอามือวางบนตักอ่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วไปฟังนิทานกับครูตองได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ เราชื่อนานินะ เนี่ยวันนี้เราดีใจจังเลย เรามีหมวกสวยๆ เรามี ของขวัญจากคุณแม่ คุณแม่ซื้อหมวกให้เรา สวยไหมสวยไหม มีใครชอบเหมือนเราหรือเปล่านะ เอ๊ะมีหลายคนเลยชอบเหมือนเราเลยอุ๊ย เจ้าวัวเจ้าวัว
ว่าไงจ๊ะนานี้
ดูหมวกเราสิ หมวกเราสวยไหม
สวยมากเลยนานี้
ขอบใจนะ ขอบใจนะ
จ้า
ลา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  เจ้าแกะ เจ้าแกะ
ว่าไงจ๊ะ
เจ้าทำอะไรอยู่
พ่อกำลังเดินเล่นอยู่
ดูหมวกของฉันสิจ๊ะ หมวกของฉันสวยไหม
สวยมากเลยล่ะ
ขอบใจนะ ขอบใจนะ
จ้า
ฉันไปละ อุ๊ย ต้นไม้ตรงนี้น่านั่งจังเลย ลมพัดเย็นด้วย นั่งรอตรงนี้ดีกว่า ฮ่า
โอ้ยดูสิ หมวกนานี้สวยจังเลยทำยังไงนะถึงจะได้ เราต้องแอบตามไปเมื่อไรที่นานิเผลอเราจะขโมยหมวกของนานิมาเป็นของเรา <laughs> ใครรู้แล้วห้ามบอกนะว่าเราขโมยมา เราจะแอบตามไป เผลอเมื่อไรจะเป็นของเราทันที
เราง่วงนอนจังเลย เราขอนอนตรงนี้สักแป๊บหนึ่งหน่อยนะ
นานิหลับแล้ว เป็นโอกาสดีของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะอ้อมไปข้างหลังแล้วก็เอาหมวกของนานิมาเป็นของเรา
ตื่นแล้ว อุ๊ย เมื่อกี้เผลอหลับไปหน่อยเดียวเอง แต่เอ๊ะ เหมือนมีอะไรหายไปเลยอะ เพื่อนๆ ช่วยบอกเราหน่อยสิ อะไรเราหายไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว หมวกไง หมวกไงอ่ะหมวกเราหายไปไหนเนี่ย หมวกฉันหายไป หมวกฉันหายไป เด็กๆจ๋า ช่วยฉันหาหมวกหน่อย เนี่ยฉันกลับไปบ้านไม่มีหมวก คุณแม่จะต้องว่าแน่ๆเลย อ่า นี่ไง เจอแล้ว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 
หมวกฉันสวยไหมหมวกฉันสวยไหม
หมาป่าหมาป่า
หมวกฉันสวยอ้าวว่าไงนานี้
เอาหมวกมาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลย เธอเอาหมวกฉันไปอ่ะ
นี่มันหมวกฉันต่างหากล่ะหมวกของเธอที่ไหนนะหมวกของเธอมันต้องอยู่บนหัวเธอสินี่มันหมวกฉันมันอยู่บนหัวฉัน
ก็มันเหมือนของฉันเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันหมวกของฉันอย่ามาขี้ตัวนะ
อ๋อ เอามาคืนเราเถอะนะ เอามาคืนเราเถอะนะ
ไม่ นี่มันหมวกของฉัน
เรา
สวยสวยสวยนี่หมวกของฉันสวยสวยไหมสวยไหม
อ๋อนะนะนะเราจะเป็นเพื่อนกันเอามาคืนเราหน่อย
ไม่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 
เออมีอะไรเหรอนานิเล่าให้ลุงฟังหน่อยสิ
คุณลุงคุณลุงช่วยหนูหน่อยค่ะ เจ้าหมาป่าขโมยหมวกหนูไปพอหนูขอคืนเขาก็ไม่ให้อะค่ะ
ไม่ใช่เลยนี่มันหมวกของฉันต่างหากล่ะคุณลุงไม่ใช่ของนานิ
เอ๊ะยังไงกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปถามแม่นานิให้เดี๋ยวลุงมานะนานิ
จ้าขอบคุณค่ะ
ลาลาลาหมวกฉันสวยไหมสวยไหมสวยไหม
เออแม่นานิ มีอะไรจะถาม
จ้า ได้จ้าได้จ้า
ช่วยบอกลุงหน่อยสิว่าเจ้านานิเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยมันช่วยแม่ทำอะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังสิ
อ๋อพอเขากลับมาจากโรงเรียนนะเขาก็เอ่อถอดเสื้อผ้าเองเอาไปใส่ตะกร้าอาบน้ำเองไปทานข้าวเองและที่สำคัญเขาทำการบ้านเองด้วยละจ้าแม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
อืม อืมสรุปว่าเจ้านานี้เนี่ยมันเป็นเด็กดีสินะ เออลุงเข้าใจแล้วไปแล้วลุงถามแค่นี้แหละอืม
จ้า
เอ้ยเดี๋ยวจะไปถามเจ้าหมาป่าสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมหมวกมันถึงไปอยู่บนหัวไอ้เจ้าหมาป่าได้ อืมมันอยู่ไหนเนี่ย อ่าเจอพ่อหมาป่าพอดีเลยพ่อหมาป่าลุงมีอะไรจะถาม
ว่าไงล่ะ
เอออยากจะรู้ว่าไอ้ลูกหมาป่าของเจ้าอ่ะมันเป็นเด็กยังไง
โอ้ยวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลยวิ่งไปวิ่งมากินขนมเสร็จแล้วก็นอนเล่นเกมไม่ได้ทำอะไรเลยวันวันหนึ่งเนี่ย
เอออย่างนั้นเหรอฉันพอจะเข้าใจแล้วเออเดี๋ยวฉันมานะ
อ้าวถามแค่นี้
เออ นานิเอ้ย
จ้าคุณลุง
ลุงพอจะเข้าใจแล้วล่ะว่าหมวกเนี่ย มันเป็นของใคร
จ้าจ้า
มันเป็นของฉัน
โอ้ นี่ ลุงรู้แล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นของเจ้าหรอก
มันเป็นของฉัน
เพราะว่าไปถามแม่ของนานิและแม่นานิเล่าให้ฟังว่านานิเนี่ยเป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบทำอะไรด้วยตัวเองได้หลายอย่างส่วนเจ้า แม่เจ้าบอกพ่อเจ้าบอกว่า แม่ลุงนี่ชักแก่แล้วจำอะไรไม่ค่อยได้ พ่อเจ้าบอกว่าเจ้าน่ะไม่รับผิดชอบอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ก็ทำไม่เป็นนะ ก็ข้าทำไม่เป็นนะ
งั้นสรุปบอกมาสิว่าหมวกใบนี้มันเป็นของใครของเจ้าหรือของนานิ
บอกก็ได้ เป็นคนขโมยมาเองแหละ
อืมเห็นไหมการขโมยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะทำให้เจ้าของหมวกเนี่ยเขาเสียใจเขาตามหาของเขาอยู่แล้วเจ้าจะทำยังไงล่ะฮะ
คืนก็ได้
ดีมากเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเจ้าจะต้องเอาไปคืนเจ้าของหมวกเขา เอาล่ะไปตามไปคืนเลย
ใช่นะ
อ่ะ เอานานี้คืนก็ได้
อุ๊ยมันเป็นของเราอ่ะเธอก็ต้องคืนเราดีๆสิ
คืนก็ได้ อ่ะ อ่ะ หยิบไปดิ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หยิบให้เราด้วย เธอก็อยู่เฉยๆสิ
น่าเสียดายจังเลย หมวกสวยสวย
เธอ
ถ้าเราทำได้เหมือนนานี้พ่อกับแม่คงซื้อให้เราเนาะ
ใช่แล้ว
แต่นี่เราทำไม่ได้
เรากำลังจะบอกว่าเธอเก่งนะเธอเป็นคนเก่งเธอฝึกอะไรทำอะไรด้วยตัวเองสิแล้วเธอก็จะได้รางวัลเหมือนฉันไงและตอนนี้นะเธอขโมยหมวกฉันไปเธอต้องขอโทษฉันด้วย
ก็ได้ก็ได้ งั้นเราขอโทษนะ เดี๋ยวเราก็แล้วเราก็จะกลับไปฝึก
จ้า
ตัวเองใหม่ ช่วยเหลือตัวเองทานข้าวด้วยตนเองทำการบ้านด้วยตนเอง เราจะได้มีรางวัลแบบนี้บ้างพ่อกับแม่เราจะได้ซื้อให้เราบ้าง เราจะได้ไม่ต้องไปขโมยของใครอีก
จ้าเราให้อภัยจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นเรากลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
บายบายจ้า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังนิทานแล้ว รู้หรือยังว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นเกี่ยวกับหมวกของใครเอ่ย เด็กๆดูแล้ว รู้หรือยังคะ หมวกใบนั้นเป็นของใคร ฮะ อ้าว รู้แล้วเป็นของนานิ เกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ เจ้าหมาป่าขโมยหมวกของนานิไปการข โมยนี่ดีไหมคะ ไม่ดีตองก็มีเพียงเท่านี้
ครู
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย